สวัสดีค่ะ พบกับอุ๋มอิ๋มแอนด์แฮปปี้เวอร์มื้อนี้ หลังจากที่เศร้าท้องเสียนะคะเศร้าอาหารเป็นพิษแล้ว เราก็จะมาเพิ่มพลังกันเลยค่ะพี่น้อง เพิ่มพลังในการต่อสู้ชีวิตต่อไปนั่นก็คือกินอาหารที่เราชอบของโปรดของเรานะคะ นั่นก็คือก๋วยเตี๋ยวนั่นเองค่ะ ใส่ผักเน้นๆเลยค่ะก๋วยเตี๋ยว น้ำตกค่ะกินกันเลยค่ะพี่น้อง เฮาต้องเฮ็ดโต๊ะเฮาให้อุดมสมบูรณ์หน่อยเหมือนเก่านะคะอย่าให้ผอม กินเลยค่ะ หลังจากที่ มื้อนั้นเกือบตายแล้วนะคะเฮาอยากกินหยังเฮาก็กินไปเลยค่ะ <laughs> มื้อนั้นเกือบตายอีหลีเลยค่ะ นึกว่าจะ ล่าโลกนี่ไปแล้วก่อนโควิดแต่ว่ากะอยู่มาได้แล้วก็อยากกินอะไรอร่อยๆที่เราชอบกินก็กินไปเลย กิน ลูกชิ้นก่อนค่ะมากินอีหยังที่มีค่าในถ้วยก๋วยเตี๋ยวก่อน บ่ฮู้นะคะว่า คนเฮาสิเกิดสิตายมื้อใดฮู้แต่ว่ามื้อนั้นเกือบไปแล้วค่ะ ซัดข้าวปุ้นเบิดมื้อเดะล่ะมื้อนั้น ข้าวปุ้นเบิดมื้อต่อด้วยส้มผักเสี้ยนโอ๊ย ได้ผล ไม่ได้ตายญ้อนโควิดแล้วอ่ะ เกือบไปแล้ว ทางคือเอื้อมดังเลยวะ <laughs> ทางเอื้อมก่อนทางพี่ล่ะได้ซัดต้มเนื้อค่ะ นะคะดูสายแลนไปเมืองมา ช่วงนี้วิบวับแห่งชีวิต ต้องผ่านไปให้ได้นะคะบ่แม่นแต่โควิดดอกทุกอย่างเลย การอยู่การกินการหาเงินหาทองการดูแลแต่ละอย่าง เราต้องสู้นะคะแล้วก็ผ่านไปให้ได้ โอ้ เป็นอะไร
ว่าไปซื่อ
มันหอมอยู่เลย
ๆเลยหาลูกมัน
เอาหนามไปกินไหมไปตามหนามไปกินไหม กินได้นะ
พักหลายๆตั้งน้ำไปให้ยายกินนะลูก
ไม่โจเลยนะบ้านเรา
แต่ลูกเดียวด้วย
เดี๋ยวมันติดกินด้วย
เปิดไปเลยเปิดไปเลยค่ะ พนักงานดูแลครอบครัว แล่นไปเบิ่งแพรว่าหั่น กินสมหิวหรือกินบ่ปากบ่เตียง ค่ะสำหรับคลิปเนี่ย เป็นคลิปกินของโปรดหลังรอดตายนะคะ <laughs> หมดแล้วค่ะสำหรับคลิปนี้อิ่มแล้วนะคะ คนเฮาคันมันถึงหม่อง บ่ว่าโรคได้ก็ตายเบิดค่ะนางยิ้มรอดมาได้แล้วนะคะสำหรับ การที่อาหารเป็นพิษนะคะ รอดมาได้แบบวุดวิดค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็อิ่มแล้วนะคะสำหรับ พบกันคลิปหน้าค่ะวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย